กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน กราบสวัสดีและกราบสบายดีเบิดทุกหมองทุกบอนเนาะ เมื่อในแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้มีโอกาสพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาก็สิลงกรุงเทพมื้อนี้เนาะ มีโอกาสมาเยี่ยมมายาม แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าที่ว่า เพิ่นอยู่กับหลานเพิ่นนั่นแหละ ที่ว่าเฮือนเพิ่น ไปตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เราเจ็บท้องแห้งบ่ เจ็บบ่
เป็นใหญ่นี่ก็มาจอบมาแต่เช้านี่กับหลาน ลูกไผแม่เฒ่านี่นะ
เออปิ้ง
โอ้เป็นบ่าวเลยเนาะซื้อหยังก็
โป๊
บักโป้บักโป้ตะกี้นะ
เออ
โอ้ยตะกี้มึงยังน้อยๆครับเอ้ย
เอาแล้วไปเฮ็ดบัตรวานกันบัตรออกเขาไปกรุงเทพ
อืม เดี๋ยวนี้ก็เป็นแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเลือดออกทางปากแล้วพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าคนเจ็บคนเป็นเนาะเพิ่นก็สิถิ่มสาถิ่มแพแหละ แต่ว่าได้แต่นั่งเบิ่งกันแล้วเนาะละสาวเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ คันเป็นขนาดนี้แหละโอ้ยไผคือกันนั่นแหละ ออกฮ้อนได้นะท้องเราเที่ยวแต่เปิด
หอดข้างในนะ
เอาผ้าจุ่มน้ำเสร็จดีกว่า ต้องเสร็จดูดู คันได้นะคันบ่ แกงหัว แต่เราก็ว่าเราก็ฮู้เรื่องพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่จักคนแบบไผเป็นไผแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามเนาะเมื่อวานนี้มากับน้องนัด แต่มื้อนี้สิมาเองเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขาดขาดตอนตอนๆนะพี่น้องเนาะลงคลิปก็ได้ มาเห็นคนเจ็บคนเป็นน่ะได้แต่อีตนสงสารเนาะกระดาษเช็ดสู้นะซื้อซื้อมาไว้อีก อืม ไม่ขาดเลย ได้แต่นั่งเบิ่งกันนั่นแหล้วเนาะแม่เฒ่า จักเศษอะไรเนาะ
สิเห็นในใดแล้วเบิ่งไปนี่แหละ
เจ้าก็บ่ได้มานอนพี่บ่
กูน่ะนอนบ่ได้ดอกคันบ่เข้าอีต้อย กูก็
อืม
คันอันสิหนักๆนี่ก็เอาได้ได้กูเอาบ่ได้ได้ได้ของมันคนก็อันนั้น
อืมแม่น
ก็ให้กูลงไอ้เล่
ให้ลูก ให้ลูกหั้นแหล้วมา
เขาอีต้อยนั่นแหละตะกี้เฮามันก็พออยู่อยู่เขาก็เที่ยวมา
อืม
เอามาจอง
ลูกก็หลายคนอยู่
ต้อยอีปิ่งนั่นแหละ
อืม
เมื่อแล้วก็
สาวหล่องก็โทรเว้ากันอยู่ตอนเฮาอยู่กรุงเทพ
อืม
สบายดีพี่น้อง
มากับนางพี่น้อง
อันนี้น้องสาวคนเด้อนี่เด้อน้องสาวผู้ป่วยนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
น้องสาวผู้ป่วย
ผมมากับหลานเพิ่น
จอบ
มานี่เห็น
เลือดน่ะออกลายแล้วเนาะ
มานี่เห็นเอาเลือดออกลายเถื่อเลยเนาะ
เลือดเป็นแท่งเป็นแท่งออกเนาะ
เอา ตายเหียงหน่อย
คันบ่เอาออกแล้วมันสิตันหูคอแล้วสิหายใจยาก
แม่น
ทุบออกน้ำ
เออจก
ต้องเอาออกนำ
เอามือเอาจกออกนำ
แล้วสาวเจ้าต้องบ่ต้องขี้เดียจทงมือยาง จะซื้อทง
นี่มันได้ไปอะไรไปซื้อ
ทงมือยางน่ะผู้ใดเข้าไปแล้วซื้อมาโลดทงมือยางขาศอกสีสีเหลืองอ่ะเด้จังทนนานเนาะ
อืม
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ล้างล้างเฮาก็เอาไว้แล้วก็เฮ็ดอีกก็ใส่ ต้องแบบนั้นนะเฮานะ ต้องถุงมือหรือได้
เราเพิ่นก็ไป เบิ่งหญ้าเพิ่นจนเราบ่อยู่นำ
แม่น
เพื่อเราสิไปกับหลายเดือนได้ได้ป่วยนะ
หกเจ็ดเดือน หกเดือนเจ็ดเดือน
พาหาหมอกับเมื่อยแต่พาไป หมอใส่ก็ได้เห็นอยู่แถวสวรรค์
หมอเลย แม่น คิดสภาพคันคนความเจ็บความโซ่น่ะบ่แตกต่างกันจักคนดอกพี่น้องเนาะ ไผก็จักสิไปแนวใด ก็มาเห็นก็ข้อยเงี่ยงน้ำเพิ่นอีต้นเพิ่น ผัดมามื้อหนึ่งมันเป็นแนวหนึ่งมาในมื้อหนึ่งมันเป็นแนวหนึ่งเนาะ
ยับเข่าเรื่อยๆ
อืม มาเมื่อวานนี่เพราะว่า
มาเมื่อวานแบบ ว่าขี้เหนียวเป็นเลือด
ขี้เหนียวเป็นเลือดมันมาเมื่อนี้เพราะว่าเลือดออกทางปากนี่แหละ
มามื้อนี้เพราะเลือดออกทางปาก
ได้แต่อีต้นสงสารพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มจักสิเฮ็ดแนวใดแหละ เห็นคนเจ็บคนเป็นในใจเฮาน่ะท้อนะ
เบิ่งกันไปแต่เราเจ็บเราเจ็บแห้งอะไรเจ็บท้องเนาะ
เจ็บเลยแต่เราอดทนเนาะเราบ่ค้าง
เราบอกข้างบอกนาง
มันบ่ตี
อุ้ย
เออ
ตุ่มๆเลย
เราแม่เราตีนะเออเวลาเจ็บนะ
เออ
โอ้โหเฮ็ดได้
ดีได้แบบนี้เราบ่ค้างเนาะ บางคนนี่ค้างได้
บ่มีแห้งสิข้างก็บ่เฮ็ดได้ เขาเราก็กินน้ำเล็กน้ำน้อยบ่
อืม
อืมน้ำกินได้นะ ป้าเนี่ยกิน
อื
น้ำก็กินข้าว
ม
กินก็ยากแล้วนี่เลือดออกทางปาก
เลือดออกทางปากย่านมันคาในคอล่ะเนาะ ตัวเป็นแถงเป็นแถงนะ
แก้มา
แถงปัดแถงสิน้อยเนาะแม่เฒ่าแถงดำๆเนาะ เห็นเราออกมาในนี่แถงดำๆ
ดำนะตัวมันเป็นก่อนนะ
อืม ถุงยางก็ต้องซื้อถุงใหญ่เด้อล่ะสาว มาใส่เงี่ยงใส่ยางเวลาจะเอาเอาไปถิ่มนะ
แล้วคนทางถิ่นเด้ออย่าไปถิ่มตัวที่
ซื้อศพใหญ่นะโลด ซื้อถุงมือแล้วก็ซื้อถุงยางเด้อออกไปบัดนี้ ซื้อมาไว้แบบเฮาใส่เลือดใส่ยางเฮาก็เอาใส่แล้วเฮาก็ไปจูดไฟ พังก็ได้ หากความอดทนของเรานั่นถือว่าเติบหนึ่งเนาะ
ถ้าไปถิ่มอันนี้ไม่ได้กินเนี่ย
บ่ค้างบ่หยัง
กินไม่ได้แล้ว
เออ
กินข้าวกินหญ้าแล้วก็เลือดเอาแน่
อืม มื้อละบ่วงสองบ่วงเรากินนมกินหยังก็ไข่อยู่อันนี้นมนี่
แต่น้ำมันก็ยัง
นมเดียวบ่ได้ซื้อมาให้ลาวบ่นม
ออก
น้ำออกทางเก่าบ่
เราบ่กินบ่
น้ำก็ยังบ่อยากกินน่ะ
นั่งกิน
โอ้ยคันน้ำก็บ่ได้กินก็แล้วแหละ
ปลาขาวปลาหน้ามันก็เบิดเท่านั้นแหละ
อืม
กินหญ้าแล้วพอเลือดออกทางปากเป็นแถบเป็นแถบ
เบื้องที่ว่าเราล้มนี่ขาเรานี่ไข่เนาะ
อืม
ทางตีนละนมเลย
ไข่เบิดแล้วเบื้องนั้นก็ไข่นะ
แก้มก็ไข่แล้วก็งอนก็ไข่พี่น้องเอ้ย
ลงลงตีนนะ เบ่งแข่งกันแข่งกระโตกระโตก็เบ่งไปเบ่งใส่ตีนสองเบื้องนะ
อืม โอ้
ล้างตีนจนเหลือมาเมาสองเบื้อง
อืม เป็นขนาดนี้เราบ่ต้องพาเราไปไสดอก แต่เบิ่งเราแหละเนาะ บ่ให้ค้างหั้นแหละ บ่ให้ปะเราหั้นแหละ คนเป็นเพิ่นบ่ใจเพิ่นบ่ได้ดีได้ เพิ่นทันหายเพิ่นก็หายเลยได้ ถือสเปกแต่ผู้ถือได้ ห้องเอาแต่ผู้เดียวนะคันห้องได้นะ สายหญ้าเฮาดอก
กี่แต่กันเราอยู่นะแต่เราอยู่อยู่พุ่นเราก็ยังไง
ห้องเอาแต่ผู้เดียว
อยู่อย่างคือกันน่ะไม่หายนะ
อืม
เป็นเหงาหาย
ห้องห้องปากเรานะเวลาเราอวยนั่นน่ะนะห้องโลดอย่ามันไหลออก
เอาใส่ที่นานานี่
เออ ต้องเบิ่งแบบนี้แหละ เฮาบ่ต้องให้มันไหลใส่หมอนดอกเฮาต้องห้องเอา บัดนี้บ่ได้ย่างไกลออกทางหน้าแล้วคันเป็นแบบนี้ พอเบิ่มพอเบิ่มมาแต่เก่า แต่อีตนเราได้
เก่าจูงงัวพะวมพะวมออกแต่ยามเช้าค่ะ
ดุแท้ๆดุแท้ๆได้เนาะ
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ
อืม เฮ็ดกินเองโอ้ย มาเมื่อวานนี่ยังหกอยู่มาเมื่อนี้ละซาวเมียนแปลนเลยบัดนี้
อืมนั่นนี่ก็ไข่
อืม เมียนแล้วมันก็คือกวางแน่เนาะ
คนมาเยี่ยมมายามมันจะเนาะ
ผู้แจทางนั้นยังยังอันนั้นอยู่ยังหกอยู่
มานั่งเช้านี่ อันนี้สาซื้อมาใหม่บ่เลยว่าได
ซื้อใหม่บ่
ซื้อมาบ้านนี่เลยต้องอัน
เอ
เออซื้อมาโลด
อ
คือนั่นนี่แล้วนี่ ผู้มาเยี่ยมมายามก็มานั่งเบิ่งนั่งเศร้า
อืม
อันนี้มาบ่มีฮอดบ่อนนั่ง
อืม พอได้ปู
เพื่อนกับลังบักใหญ่กวง
คันทำมีอันดีกับ
แม่น
แป้น ของผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็จักสิมีอันแนวใดแหล้วเพิ่นก็ได้
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักสะอาดมาแต่ใดเลย
อืม
อืม
ตะกี้คือกัน
แต่กระโตกระต้นกระโปรงนั่งบริษัท
บ่
คนบ่มักสะอาดปานใดเราแต่ได้มา
ได้มา
ต้องสะอาดได้
แต่ว่าบ่เมียนบ่มาฒนามีอยู่หรืออยู่หั้นนะ
อืม อืม ของแม่ลูกเราก็สะเหงาก็บ่อยากเมียนเนาะ
คือหามเตียงเข้ามาได้คอยเมียนเข้ามาได้เนาะ
เงี่ยงเข้ามาตามปกตูนี่ เตียงนี่มีแต่เก่าแล้ววะเนาะ
แล้วก็นอนนอนบ่เป็นสุขดอกติงไปติงมาอยู่ละเจ็บ
เราเจ็บ
ถ้าบ่ได้นอนหลับดอก
ตาน่ะรับไว้ซื่อๆหูได้ยินเบิดหั้นแหละ
อืม
แต่ว่าเราบ่จื้อคนเท่านั้น
แต่เราจะหูบ่ได้ยินแล้วก็เอาแล้วได้บัด
อืมอืม
อันนี้ยังได้ยินอยู่หู
ได้ยินที่หูแต่ว่าบ่จื้อ
อืม
ว่าไผเป็นไผ
ตาน่ะบ่เห็นแล้ว
อืม
ทางใส่น่ะบ่เห็น
ตาน่ะบ่เห็นแล้วตาน่ะแต่เก่าน่ะมื่นเบิดหน่วยเนาะเหลือกตาเฮาเบิ่งว่าตายังเหลืองเออเหย
อืม อุ้ยตาน่ะนะ
เฮ้ยตาเหลือง
เออ
เหลือกตาเฮาเบิ่งเบิดหน่วยอันนี้บ่เห็น
อืม
เรื่องเบิดหน่วยตานั่น
มานี่ เขียนแล้วลงนี่มาเนี่ยบ่เห็นละมื่นตาน่ะมีแต่ขยิบขยิบ
อืม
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 แต่เก่าน่ะให้เราเหลือขึ้นเหลือขึ้นเทิงดูไม่เท้าเราก็เหลือขึ้นเทิงให้เบิ่ง
โอ้
อันนี้ บ่เห็นว่าละมื่นตาสำคัญ นอนหลับตา
ละเมอแล้วละเมอเป็นไปเลย เนาะมามือหนึ่งแนวหนึ่งมามือหนึ่งแนวหนึ่ง เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เป็นสภาพมันก็ลอยลงวาบ เมื่อย ความเจ็บความเป็นเนาะ
น้ำคือสิบ่ได้อาบแล้วเนาะมีแต่เช็ดตัวเอาแล้วเนาะ
บ่ได้อาบดอกเสร็จเอาแหละ
เช็ดเอาเปลี่ยนให้เรา
เอาไปบ่ได้ได้คาเบื่อน้ำหลากมันขืนกันผูกก็เกิดกัน
เจ้าต้องเสร็จดูๆแข้งขาเราแท้ขี้เหเรานะเสร็จ
เออกูกูบ่ขึ้นเลยบ่คานะ พอแล้วล่ะก็ขาข้างล้มน่ะเสียเลย โอ
เราล้มแห้งอะไรได้พังว่าพี่เนาะ
้ แห้งเลย
ของคนบ่ได้ครึ่งให้เนาะ
หัว เออ
คนบ่ได้ครึ่งเลยพวบลงทั้งแห้งเลยเนาะ
เราก็สิบ่ฮู้เมื่อดอกค่ะล้ม
เถาลง ขนาดลงน้อยๆน้อยหนึ่งก็ยังแบบเครื่องเจ็บได้
เออ อืม
ผู้เฒ่าบ่คือผู้หนุ่มได้
อืม
อืม
โอ้ถือ แม่เออ
เป็นอะไรก็
แม่ไปเออชื่อนั่นแหละแต่ว่ามันน่ะ
เราจังลูกนะ
แล้วบรรลุตามก้นมาเนี่ย
สาวเหงานะสาวเหงานะบ่เอิ้นนะ
เออ
หาของแมนไปเอิ้นแล้วก็นำก้นออกไปบัดนี้นะ
เราพอลุกได้แล้วเราก็เลยลุก
เออ นำก้นลูกออกไปผัดไปล้มซะลูกผัดไปได้เบิ่งเนาะ
ลูกก็บ่เห็นแล้วเนาะแม่นำก้นเนาะ
เออ เราก็สิคอยย่างสอบสอบออกไปหาแหล้ว
อืม
อืม
พอแล้วเราก็เราหลักลูกผู้เดียวนะ
อืม หลักลูกผู้เดียวย่างได้แล้วก็ลูก
ตอนนั้นห้องลูกนั่งได้เนาะ
เออ
ลูกนั่งได้หน่อยหนึ่ง
อืม
นั่งได้อยู่นั่งกินข้าวกินหยังก็เว้าหยอกหลานอยู่
อืม อืมเห็นบ่บ่น้อยมานะเว้าหยอกกัน
อืม เออว่าหยอกบ่น้อยนะ
อืม
อืม
บ่น้อยว่าลูกแล่นโลดว่าซั่น
อืม
อืมมาเอา แล้วก็
เราเห็นอะไรก็เราเห็นอะไรก็
หัวสั่น
เออ
แบบว่ายังหยอกกันอยู่นะมือเบาหน่อยมานะ
เออเออ แท้วางสามสี่มื้อบ่แม่เฒ่า
แม่นยังนั่งยังนั่งได้อยู่แต่ว่านอนเขาเอ้า
ฮอดแล้วสี่ห้ามื้อ
นอนติดสาติดหมอนเวลาพอลูกมานั่งลูกหลานมาเยี่ยมมายามนะ มัน
อืม
คือในนี่แล้วเรามาล้มแล้วเราก็ลุกบ่ได้เลย
ให้อยู่แต่
จนแปลกเนาะ
เพิ่นก็พ่อลูกพ่อพระได้แล้วแต่เหงามาแล้วป้าเหงานะ
แม่น
อืม
อืม
แต่ว่าเซาแอดเราก็แบบว่า
เป็นปานนี้ก็ป้าบ่ได้แล้วละสาวเอ้ยเบิ่งเราแหละ
เห็นอย่างได้หยังได้เนาะเซาแอดเราก็ได้
ว่าคันป้ากับว่า หนึ่ง
แม่นน่ะแล้ว
แล้วคันว่าปัญญาไปอยู่บาทนี่ก็เลิกเตะเลย
อืม
อืม
แม่เป็นปานนี้เลยค่ะ
ต้องเสร็จเอาเหล้าแถวขี้เหาะขี้แหะเราให้เราซื่น
เราหอนเราเจ็บเราหยัง
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งปลาผู้สองผู้สิปลาพอดีแล้ว
อืม เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คันว่าผิดพลาดนั่นก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆติดตามรับชมช่องน้องนาดต่อไปให้แหละเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิบ่ได้อยู่บ้านแล้ว
ถาเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยสงสารเพิ่นมาเห็นแล้วก็ แม่น ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้องสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
แม่นอาการของเพิ่นก็เริ่มแบบนับหนึ่งไปหน้านะว่าซั่นนะ
หนักแฮงพี่น้องเอ้ย หนักแฮง
อืม
อืมบอกได้อย่างเดียวคือหนักหนักกว่าเก่า
อืม ใจอีตนพี่น้องเอ้ย